รีวิวครับพลัง Pirlo ทาเวลตันรวม booster แล้วนะการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ แต่ว่าเราฝังน้ำตัน หนึ่งร้อยห้า แล้วทำให้มีค่าแฝงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ได้นะ ถ้าใช้ position booster แดนกลางเล่นได้ครบแล้วก็เล่นเอ่อเซนเตอร์ได้ด้วยนะ แต่ถ้าตำแหน่งที่ดีที่สุดคือ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ค่าพลังเวียนจุดเด่นจะเป็นในเรื่องของ Kicking Power แล้วก็เกมรับนะโอ้โหเกมรับนี่ เก้าสิบ กว่าหมดเลยนะ แน่นอนนะถ้านึกถึง Pirlo ต้องเน้นการจ่ายบอลแบบแม่นๆนะอย่างกับจับวางจ่ายบอลดีนะเลี้ยงบอลคบอลก็ดีนะครับเอ่อหนำซ้ำเนี่ยจบสกอร์ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตั้งเตะปั่นโค้งอ่ะโอเคเลยนะครับแล้วก็อากาศยานนะก็ถือว่าระดับกลางๆ แล้วก็มีความแข็งแกร่งที่ใช้ได้นะครับมีความเร็วดีนะครับ stamina ดี speed ต้นดี balance ดีด้วยนี่เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะครับก็เป็นร่างของ เอ ซี มิลานเนาะร่างใหม่ทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลภาพรวมใกล้ๆเคียงๆกันแต่ว่าร่างใหม่ดีกว่านะจ่ายบอลร่างใหม่ดีกว่านิดนึงนะครับจบสกอร์ร่างเก่าคมกว่านิดนึงนะถ้าเป็นเกมรับหูร่างเก่าโอ้เกมรับแน่นกว่านะถ้าเป็นสภาพร่างกายเนี่ยก็คู่คี่สูสีกันนะแต่ว่าโดยภาพรวมก็จะเป็นเหมือนร่างใหม่ดีกว่านิดนึงนะโดยส่วนตัวแล้วผมว่าสองร่างนี้คือเหมือนแฝดกันเลยนะครับก็พอๆกันเลยขอเปรียบเทียบกับโรดี้ตัว Orchestrator ร่างบัลลงดอร์ของเขานะครับ Pirlo เนี่ยจะมีค่าพลังครึ่งบนที่ดีกว่าแบบโอ้โหเยอะมากๆนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกเกมรับเนี่ยโรดี้ดีกว่านะแต่ว่าดีกว่าบวกมันสองบวกสามนะถ้าเป็นสภาพร่างกายเนี่ย Pirlo ยิงแรงกว่า speed ต้นดีกว่า balance ดีกว่าส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นโรดี้ที่ดีกว่าเยอะนะครับโดยส่วนตัวผมว่าก็ใกล้ๆเคียงๆกันนะคนนึงครึ่งบนดีกว่าคนนึงครึ่งล่างดีกว่าแต่ว่าถ้ารับแน่นๆเนี่ยโรดี้ยังไงก็รับแน่นกว่านะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Pirlo นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นและก็ตันหนึ่งร้อยห้าเทกับตันหนึ่งร้อยห้าเนี่ยเราต้อง booster ในส่วนของ dribbling นะเท่านั้นเลยนะคือ booster ตัวอื่นตอนเนี้ยยังไม่เห็นนะในส่วนของการปรับเปลี่ยนค่าพลังนะไม่ต้องใช้กับ booster นะคือไม่ต้องใช้กับโค้ด boost นะแค่ปรับค่าพลังอ่ะก็ไปร้อยห้าได้นะแล้วก็เพิ่ม dribbling แบบเนี้ย overall หน้าการ์ดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสวยๆเลยนะครับแต่ว่าใครที่ไม่ได้ซีเรียสด้าน overall นะเน้นใช้งานจริงนะเน้นค่าพลังแฝงไส้ในอะไรแบบเนี้ยลองปรับตามผมดูได้นะผมจะลดในส่วนของ defense เนี่ยเอาออกไปเลยนะเหลือสักเจ็ดพอนะครับคือจากที่มันล้นๆนะผมว่าเอาจากที่มันเยอะๆไม่ใช่ล้นนะเยอะๆเนี่ยเอาออกไปเลยนะผมจะเพิ่มในส่วนของ dribbling นะไปกระจายให้ส่วนอื่นแล้วกันนะครับ dribbling เอาสักเจ็ดพอนะเจ็ด เจ็ดพอไหมนะน่าจะเจ็ดพอนะแล้วก็เพิ่มการยิงดีกว่านะเนี่ยผมจะไม่ตั้งเตะปั่นโค้งมันแต่หลักเก้าสิบให้ได้ไง แล้วก็โอ้โหเหลืออีกหลายแต้มเลยนะผมจะเพิ่มในส่วนของ Dexterity นะให้กลายเป็นสักสิบไปนะครับนี่โอ้โหสวยๆนะเขียวอ่อนนะครับแล้วก็ยังเหลือแต้มอีกนะจะเพิ่ม low body ด้วยกันนะอากาศยานผมว่ามันมันไม่จำเป็นนะออกไปแล้วกันนะลองปรับดูนะนี่ low body เป็นสิบนะแบบนี้ก็สวยนะครับพลังแฝงนะครับจะเห็นได้ว่าตรงกลางเนี่ย ซี เอ็ม เอฟ นะแล้วก็ริมเส้นซ้ายขวาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดทั้งคู่นะใครที่เล่น Pirlo ผมไม่ค่อยแนะนำให้อัพแบบ auto นะเพราะว่าอะไรครับประเด็นเลยคือ Pirlo เนี่ยถ้าเกิดเราอัพตามปกตินะแบบ overall ร้อยห้าไปเลยเนี่ยเกมรับมันสวยจริงนะแต่ว่าใครที่เล่นจริงจะรู้คือถ้าเล่นแบบว่าตามปกติ Pirlo เล่นไม่ค่อยเข้ามือหรอกมักจะไม่ชอบเพราะว่า Pirlo ค่าพลังเกมรับสูงก็จริงนะถ้าอัพตามปกติแต่ว่าจะไปยืนมิดฟิลด์ตัวรับตัวเดียวมันก็ไม่ได้คือยังไงก็ต้องมีตัวประคองเขาเพื่อนเข้าใจไหม จะไปสู้กับตัวโรดี้หรืออย่างวิเอล่ามันสู้ไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเกมรับดีแต่ว่าพอเล่นจริงยังไงมันต้องมีตัวประคองเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าถ้าอัพอ่ะไม่ต้องอัพแบบเน้นเกมรับหรอกไปเอาค่าพลังเกมรับอ่ะไปกระจายให้คนอื่นดีกว่านะแล้วเล่นตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ โหจะเป็นกองกลางที่แบบครบเครื่องนะน่าจะเป็นตัวที่แบบครบเครื่องเลยจากที่ผมเล่นมานะยังไงก็ควรไม่ควรอัพแบบโอเวอร์เน้น overall นะครับก็ใครได้ Pirlo มาผมว่าลองอัพเวเนี้ยแล้วลองไปเล่นดูนะผมว่ายังไงก็น่าจะเข้ามือนะครับ